เบลชอบที่เขา เขาจิตใจดีอะแล้วก็คือไม่เคยพูดถึงคนอื่นในแง่ร้ายหรือว่าเอิ่มถ้ามีเรื่องที่ไม่ดีกับคนคนอื่นเขาก็จะเลือกที่จะไม่พูดพูดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่าเราได้จากพี่เขามาก็ค่อนข้างเยอะเรื่องของแง่มุมความคิดที่บางทีเราแบบเซอร์ไพรส์ว่า โอ้โห คือเขาเป็นคนพูดน้อยมาก เฮ้ย เขามีมุมนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แชร์มาแบบเราเราคิดไม่ถึงว่าว่าคนพูดน้อยเขาจะแบบความจริงแล้วเขาคิดใหญ่อยู่นะอ่าเรื่องก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเรื่องการใส่ใจคนอื่นนะคะ คือเขาจะพูดไม่เยอะแต่เขาก็จะมองเขาก็จะสังเกต เอาอย่างนี้ละกัน คือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ ก็คงจะใช่แหละอะน่าจะอีกสักพักหนึ่งค่ะ ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกเยอะมากทั้งคู่